ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีประจำวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ครับผมพบเจอกับทีมงานก้องโซล่าเซลล์อุดรครับผมเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะกับใส่คำว่าครับผมตามสัญญาครับผมเมื่อนี้มาเจอกันในชุด ออนกริด 3.3 กิโลวัตต์ครับผมชุด ออนกริดนี่กะแฟนเพจบางท่านยังเข้าใจว่าโซล่าเซลล์ครับใช้ได้เฉพาะพื้นที่ที่ไม่มีไฟจากการไฟฟ้าเนาะสำหรับพื้นที่ที่มีไฟจากการไฟฟ้าเขาสามารถเฮ็ดเป็นระบบ ออนกริดครับก็คือผสมไฟก็คือใช้คำว่า ผลิตไฟใช้เองในตอนกลางวันครับบางส่วนตามที่ผมบอกก็คือเขาจะลงจากกิโลวัตต์ก็ได้ขอแต่ว่า หนึ่งแหละครับถ้าบ่มีระบบกันย้อนก็คือห้ามให้มิเตอร์หมุนกลับทางแต่ถ้าเกิดมีระบบกันย้อนเขาใส่ไฟ 3,000 วัตต์เขาจะลง 4,000 วัตต์ก็ได้ก็คือเผื่อไว้ในช่วงที่มันครึ้มครับไปเดี๋ยวพามาเบิ่งอุปกรณ์แล้วกันครับว่าอุปกรณ์ในระบบมีอย่างแดอันนี้จะเป็นชุดเก่าของลูกค้านะครับจะเป็นตัว main breaker ตัวเก่าของลูกค้าละกะเป็นตัว consumer ครับของ ตัวสำหรับ ของช่างก้องที่มาลงให้ครับผมจะมีตู้โหลดตัวนี้ตัวหนึ่งครับผมในตู้จะมีเบรกเกอร์ DC ครับผมตัวหนึ่งละกะ surge กันฟ้าผ่าและก็เบรกเกอร์ AC ครับอุปกรณ์จะมีประมาณนี้ครับละกะส่วนสำหรับตัว CT ที่คล้องบ่ให้ไฟไหลกลับจะอยู่คล้องตรงสาย main นะครับคล้องตรงสาย main ของหัวเบรกเกอร์จะเอาไว้ในตู้นี้ โอเคครับผมแล้วก็อุปกรณ์ครับผมหัวใจของตัว ระบบ ออนกริดก็จะมี grid tie inverter ครับผมจะเป็นตัว 3.3K 1 เฟสนะครับลูกค้าหรือว่าแฟนเพจใส่ไฟเฟสเดียวก็ต้องใส่เป็นตัว grid tie inverter 1เฟสครับผมใส่ไฟ 3 เฟสอยู่ก็จะใส่เป็นตัว grid tie 3เฟสครับผมเดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง ตัวมิเตอร์แล้วก็ขึ้นไปเบิ้งแผงนำกันครับสำหรับชุดนี้ใส่อยู่10แผงตัวอินเวอร์เตอร์รับได้อยู่ที่550โวลต์นะครับช่างก้องป้อนไป400กว่าโวลต์ ครับผมป้อนไป400กว่าโวลต์ประมาณนี้ไปเดี๋ยวมาเบิ้งครับตอนนี้ว่าบ่มีแดดผลิตอยู่จักกิโลวัตต์ตอนนี้ผลิตอยู่ที่ 0.95 กิโลวัตต์นะครับตอนนี้ผลิตซ้ำนี่เพราะว่าหยังเพราะว่าแดดบ่มีปะเดี๋ยวพาไปเบิ้งมิเตอร์ครับว่ามิเตอร์เดินบ่ตอนนี้อุปกรณ์หลักที่เฮ็ดงานมีแค่ submerse ตัวเดียว นัดคุยกับพี่แป๊บแป๊บเดียว ปะเดี๋ยวผมไปเบิ้งมิเตอร์แล้วกันครับ เดี๋ยวไปเบิ้งมิเตอร์แป๊บหนึ่งเนาะ โทรกลับหาเลยนัด มิเตอร์อยู่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพายางไปเบิ้งมิเตอร์ว่าตอนนี้มิเตอร์จะเดินเร็วซ้ำใดเนาะในช่วงที่บ่มีแสงแดดเดี๋ยวก่อนอื่นให้เบิ้งดวงอาทิตย์ก็แล้วกันครับ อันนี้ดวงอาทิตย์นะครับอยู่ในเมฆตอนนี้ผลิตได้แค่ 0.95 กิโลวัตต์ยังบ่ถึงกิโลครับ950 วัตต์ผลิตได้ตอนนี้ลูกค้าใส่ submerse อยู่ตัวเดียวครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งมิเตอร์กันว่า submerse ดึงน้ำอยู่ตัวนึงมิเตอร์เขาจะเดินบ่กับการผลิตได้อยู่ที่ 0.95 กิโลวัตต์ครับผมเต็ม max ของตัวนี้อยู่ 3.3K นะครับ 3.3 กิโลวัตต์ครับผมป้อนไป 10 แผง ไปเดี๋ยวพาไปเบิ้งมิเตอร์ครับยัง ไกลจักหน่อยครับผมมิเตอร์อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวพาไปเบิ้งมิเตอร์ว่ามิเตอร์จะเดินเร็วเดินซาซ้ำใดหลังจากที่เฮาใส่โซล่าเซลล์ผสมไฟขนานไฟจากการไฟฟ้าเข้าไปครับ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับใส่เวลายางจักหน่อยนะครับเหลืออีกประมาณ100 เมตรใครจะฮอดมิเตอร์ เดี๋ยวไปดูมิเตอร์กันครับผมสวัสดีแฟนเพจทั้ง13ท่านครับผมช่างก้องมาอยู่ บ้านโคก ตรงนี้เป็นบ้านโคกยังนอ บ้านโคกสว่างตำบลศรีออำเภอกุมภาวาจังหวัดอุดรธานีครับผมลืมแจ้งพิกัดเนาะตรงนี้เป็นอำเภอกุมภาวาปี ใส่นอมิเตอร์เดี๋ยวนะครับยังบ่หอดครับเดี๋ยวยางไปเรื่อยๆเดี๋ยวพาไปเบิ่งมิเตอร์กันว่ามิเตอร์จะเดินซ้ำใดในช่วงที่ครึมๆแบบนี้บ่มีแสงแดดบ่มีเงาเลยครับมื้อนี้แต่ว่าก็ยังผลิตได้เกือบๆกิโลวัตต์นะครับเนาะสำหรับชุด10แผง ออนกริด 3.3 กิโลวัตต์ครับผม1เฟสไปเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ลูกค้าบอกว่ามิเตอร์อยู่หน่วยเดียวโดดๆฮะผมให้สร้างนักเบิ่งแล้วล่ะตั้งแต่ของซีที่แล้วครับว่าของถือบอ เนี่ยครับมาหอดแล้วครับมิเตอร์มาเบิ่งมิเตอร์กันครับตอนนี้ มิเตอร์ลูกนี้นะครับเนาะ มาเบิ่งมิเตอร์เดินกันครับ ตอนนี้ใส่ submerse อยู่ตัวนึงนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเอาไหมครับเห็นกันชัดเจนครับ แจ็คพอตฉีดสีดำมาพอดีนี่ครับมิเตอร์ก็จะเดินเอื่อยๆสวัสดีครับแม่ออนอูมาครับผมทักทายช่างก้องเลยนะครับเบิ่งห้องใดแดนอ ตอนนี้มิเตอร์บ่เดินครับตอนนี้ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ โหลดมีแค่ submerse ตัวเดียวนะครับเนาะ ตอนนี้เปิด submerse แค่ตัวหนึ่ง สำหรับตัวนี้ของลูกค้าจะเป็นโล่งน้ำเนาะพี่เนาะเป็นโล่งน้ำ
เป็นโรงน้ำครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นถามก่อนว่าโล่งน้ำถามว่าตอนนี้พี่เสียค่าไฟจากบาทนะ
ประมาณเดือนละ2,000กว่าครับ
ประมาณเดือนละ 2,000 กว่าเฮาก็จะมี
2,000กว่า
submerse
มี submerse มีปั๊มน้ำมีเครื่อง
มีปั๊มน้ำแล้วก็
RO
เครื่อง RO
ปั๊มน้ำประมาณ5ตัว
ปั๊มน้ำประมาณ5ตัว
ใช้จริงครับ
โอเคครับส่วนใหญ่เวลาเขาเฮ็ดงานนี่คือเฮ็ดงานช่วงกลางวันบ่พี่
ช่วงวันครับ
ก็จะตรงโจทย์นะเดี๋ยวผมพามาเบิ่งมิเตอร์ต่อ สวัสดีครับคุณตับเดียวบอกว่าชุดนี้ได้แจ้งทางไฟฟ้าก่อนติดตั้งบอกครับจริงๆการเฮ็ดที่ถูกต้องก็คือ1ละครับต้องไอตัว grid tie inverter ต้องเป็นตัวที่ยี่ห้อที่ไฟฟ้าการันตีว่าสามารถขนานไฟได้ครับผมจะมี INVT Solax Sofa ครับผม Apple Green แล้วก็ ยี่ห้ออื่นๆทั่วไปนี่ผมบ่แน่ใจนะเพราะว่าช่างก้องบ่เคยติดต่อจากการไฟฟ้าแต่ว่ายี่ห้อที่ผมใส่อยู่ใส่คำว่าการไฟฟ้ารับรองสามารถขนานได้แต่ว่าถามว่า ต่อให้ขออนุญาตหรือบ่ขออนุญาตก็ตามครับคือโจทย์เนี่ยมันจะต้องเฮ็ดให้มิเตอร์เดินแบบนี้ครับห้ามเดินกลับทางช่างก้องใส่ระบบกันย้อนเข้าไปก็คือเวลาเฮาบ่ได้ใช้งานครับผมแล้วก็ grid tie จะสั่งผลิตตามการใช้งานจริงบ่แม่นว่าลง3กิโลวัตต์แล้วมิเตอร์ถอยหลังแบบนี้อันนี้บ่ได้ครับคือต้องมีระบบกันย้อนก่อนอันนี้มิเตอร์จะเดินหน้าเห็นบ่ครับนี่ตอนนี้ submerse เฮ็ดงานอยู่ นี่ครับก็จะเดินได้บ่เดินได้แล้วครับนี่ตอนนี้หยุดเดินไปแล้วถามว่าช่วงที่มันหยุดเดินเป็นยังวะที่ครับคือหยุดเดิน ผมให้เบิ่งดวงอาทิตย์นะครับมื้อนี้อากาศบ่ดีนะครับดวงอาทิตย์ถ้าแม่นแดดดีๆผมใช้คำว่ามิเตอร์มันจะบ่เดินเลยแต่ตอนนี้ก็บ่เดินแล้วครับนี่เห็นป่ะครับมิเตอร์จะบ่เดินแต่ว่ามันก็จะบ่ถอยหลังเห็นป่ะครับนี่ขีดมิเตอร์อยู่นี่ ปกติมันก็จะเดินเร็วครับเสียบ submerse เดี๋ยวบ่ต้องห่วงครับเป็นล้อจักรยานพุ่นละไปเดี๋ยวผมพากลับไปเบิ่งชุดแผงโซลาร์เซลล์ครับอาทิตย์นี้ เดี๋ยวไปเบิ้งแผงกันครับชุดนี้แผงว่างทั้งหลังคาครับผมยกลอยอยู่ที่4นิ้วตลับเมตรนะครับประมาณ10เซนครับผมการที่สร้างกล้องขึ้นหลังคาครับผมตามสไตล์คือต้องยกลอยกันเนาะเพื่อให้อากาศถ่ายเทด้านล่างได้สะดวกตามที่ผมบอกแผงโซลาร์เซลล์ต้องการแค่ความเข้มข้นของแสงครับบ่ได้ต้องการความร้อนถ้าแผงร้อนกระแสมันจะตกครับการเฮ็ดต่ำๆติดหลังคาก็มีผลให้ประสิทธิภาพมันตกเนาะใช้คำว่ากระแสมันจะ drop ครับการยกลอยก็ซอยได้ในระดับหนึ่งครับเฮ็ดให้อากาศมันถ่ายเทได้สะดวกครับผมมันจะบ่คือลงพื้นเฮาลงพื้นก็ใช้คำว่าอากาศถ่ายเทได้สะดวกกว่าการขึ้นหลังคาจำเป็นต้องยกลอยครับผมแฟนเพจบางท่านก็ว่างแบบติดๆหลังคาเลยถามว่าเอาเป็นยังมุมเดียวกันทิศทางเดียวกันทิศทางตัวเดียวกันคือผลิตไฟได้หน่อยกว่าครับอุณหภูมิก็มีผลครับอาจจะบ่หลายแต่ว่าสำหรับผมก็ต้องการให้ลูกค้าครับผมใส่แล้วเกิดประโยชน์สูงสุดเฮาลงทุนไปแล้วก็ต้องเกิดประโยชน์สูงสุดเนาะแม้กระทั่งต้นไม้ปลายไม้ที่มันเป็นโฮมเป็นเงาผมก็แนะนำให้เล่มออกอย่าให้มันมีเงามาบดบังครับผมว่าจะใส่แผงยี่ห้อได้ก็ตามครับผมบอกว่ามันคึมมันบดเฮ็ดงานได้ดีฮะมันก็จริงอยู่ครับแต่ว่าโจทย์ก็คือ เฮาจะเฮ็ดจังไดก็ได้ให้แผงมันได้รับแสงแต่เช้าฮอดแลงอ่ะสำหรับชุดนี้ของลูกค้าครับเนี่ยตั้งแต่6 โมงเช้าฮอด6 โมงแลงเลยครับพอยังมันบ่มีต้นไม้จากต้นครับนี่นะครับแล้วก็ทิศทาง หันหน้าแผงไปทางทิศใต้เป๊ะ 100% ครับผมองศาก็สวยครับบ้านเป็นลักษณะสไตล์โมเดิร์นจังซี่มันจะ ใส่คำว่ามุมมันจะบ่หลายครับมันจะบ่คือบ้านพวกประเภทว่าหลังคา4แผกเนาะไอ้พวกนั้นองศามัน40 35 40มันถือว่าองศามันเฉียงเกินครับ ไปเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ้งแผงครับที่นี้ อันนี้คุณวันชัยบอกครับเดี๋ยวบอกว่าสวัสดีครับช่างก้องไต้หวันชัดเจนโอ้ขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจทางไต้หวันไปเดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ้งแผงครับชุดนี้ใช้อยู่10แผง ใช้อยู่10แผ่นนะครับชุดนี้ความกว้างแผงเมตรความยาวแผง2เมตรนะครับ ขอแจ้งความกว้างคูณความยาวละกันไปเดี๋ยวผมพาปีนเบิ้งแผง เดี๋ยวนะครับหลอดหลังคาแป๊บหนึ่ง ใช้อยู่10แผ่นครับผมไปเดี๋ยวพามาเบิ้งแผงกัน อ่ะวางเครื่องหลังคาเดี๋ยวผมไปเบิ้งองศาก็แล้วกันครับผมสำหรับบ้านสไตล์โมเดิร์นองศาก็จะเฉียงประมาณนี้ครับกำลังสวยประมาณ10 13 14 องศาครับผมกำลังพอดีแต่ถ้าเป็นหลังคา4แพ็คมันค่อนข้างหลายเนาะองศามัน บางหลัง40บางหลัง35บางหลัง45เดี๋ยวครับมันจะหลายเกินนี่เห็นไหมครับ อันนี้ทิศใต้เป๊ะ 100% ครับผม แผงที่ใส่จะใส่อยู่10แผงครับผม1 2 3 4 5ข้างบน5แผ่นแล้วก็ข้างล่าง5แผ่นรวมกันเป็น10แผ่นไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับว่า ช่างกล้องยกร้อยแบบใดเดี๋ยวจะให้เบิ่งความชัดเจนนะครับว่าความสูงสูงส่ำใดที่ผมยกร้อยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งจากตัวมือผมเป็นเกณฑ์นะครับตอนนี้ผมตั้งฝ่ามือขึ้นนะครับเนี่ย วางใส่หลังคาสอดเข้าไปเลยครับ เบิ่งจากมือเป็นเกณฑ์ครับความสูงนะครับ คือการยกร้อยจะมีผลดีตรงที่ว่าอากาศสามารถถ่ายเทด้านล่างได้สะดวกนะครับสำหรับอุปกรณ์ก็จะเป็นสกรูสแตนเลส304บวกชุดอลูมิเนียมครับผมบ่ขึ้นสนิมประมาณนี้ ครับตรงนี้โล่งนะครับนี่ช่วงแรง ดวงอาทิตย์ตกนี่ครับเป็นป่ามัน <laughs> เมื่อยครับปีนขึ้นมาอ่ะแล้วก็ช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าดวงอาทิตย์ขึ้นนู่นครับต้นยูคาอยู่ไกลห่างจากตรงนี้ไปประมาณอาจจะประมาณเกือบ200 เมตรบ่มีผลครับตรงนี้สบายสบาย อันนี้ คุณเอียงนอนี่ครับนี่ ถามว่าเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่สำหรับชุด on grid ช่างก้องเฮ็ดเป็นคิดเป็นกิโลวัตต์แล้วครับกิโลวัตต์ละ 30,000 บาทถ้วน แต่ถ้าเป็นระบบธรรมดาบ่มีระบบกันย้อนกิโลวัตต์ละ 27,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นระบบกันย้อนครับผมแล้วก็เป็นตัวที่ว่าตัว grid tie ครับผมใส่คำว่าการไฟฟ้ายอมรับการไฟฟ้ารับรองสามารถขนานไฟได้ละกันครับผมถ้ายี่ห้อ no name ทั่วไปกะ จะว่างได้ดี <laughs> ใช้คำว่าเป็นระบบ อีแอบละกันแอบใส่กันประมาณนี้เนาะครับผมแต่สำหรับชุดนี้1ครับผมการไฟฟ้ารองรับ2ครับผมบ่ไหลขึ้นหาการไฟฟ้าคือใช้คำว่าไม่ย้อนละกันครับมีระบบกันย้อนสำหรับแผงนะครับข้างล่างหานะครับข้างล่าง5แผ่นแล้วก็ข้างบน5แผ่น ประมาณนี้ครับสำหรับยกร้อยกับ10เส้นตามที่ผมบอกโอเคประมาณนี้สำหรับชุดนี้ให้เบิ้งท้องฟ้านะครับบ่แดดเลยครับเมื่อนี้ นี่แหละครับดวงอาทิตย์บ่มีแดดตั้งแต่มาหอดแล้วครับยันแต่ฝนตกปะเดี๋ยวพาไปเบิ้งอุปกรณ์ด้านล่างอีกรอบครับแฟนเพจบางท่านอาจจะเข้ามาทีหลังอาจจะยังบ่เห็นเนาะเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งอุปกรณ์ด้านล่างว่าหน้าตาของตัว grid tie ตัวหัวใจหลักที่เฮ็ดให้ชุดนี้ลดค่าไฟได้เป็นหน้าตาแบบใดครับผมจะไปเบิ่งกัน grid tie จะมี1เฟสแล้วก็3เฟสนะครับมีตั้งแต่พี่ละครับกิโลวัตต์หนึ่งจนฮอด40-50กิโลวัตต์แล้วครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกใส่เนาะครับเขาก็เลือก ใส่ตามการใช้งานครับผมถ้าเป็นบ้านที่เป็นไฟเฟสเดียวครับก็ใส่ grid tie เฟสเดียวถ้าเขาใส่ไฟ3เฟสเขาก็ต้องเลือก grid tie เป็นตัว3เฟสครับผม3เฟสจะเริ่มต้น5กิโลวัตต์นะครับสำหรับ grid tie 5กิโลวัตต์10กิโลวัตต์ครับผมแต่คันเป็นเฟสเดียวก็จะมี1กิโลวัตต์ 1.5 2 2.2 แล้วก็ 3.5 แล้วก็5กิโลวัตต์ครับผม เลือกใส่ตาม โจทย์เลยครับสามารถ ผสมไฟใส่ได้ตามที่เราใส่ไฟจริงครับผมบางลูกค้าบางท่านบางคน จ่ายค่าไฟเดือนละ500ลง3กิโลวัตต์จังซี่กะบ่มีประโยชน์ครับเปลืองต้นทุนซื่อๆเนาะโอเคครับผมลงมาข้างล่างแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตาของตัวพระเอกนะครับอันนี้เขาเรียกว่า grid tie inverter นะครับตอนนี้สั่งผลิตอยู่ที่ 0.95 กิโลวัตต์นะครับก็คือผลิตอยู่ประมาณกิโลวัตต์หนึ่งง่ายๆนะครับ 0.99 ตอนนี้ไปกิโลวัตต์หนึ่งแล้วครับนี่ 1.03 1.04 กิโลวัตต์มันจะสั่งผลิตตามการใช้งานจริงครับผมก็คือเขามีโหลดอุปกรณ์ไฟฟ้า หลายมันก็สั่งผลิตหลายแต่ถ้าเกิดบ่ได้ใส่หยังเลยใส่ไฟอยู่แค่500วัตต์ตัว grid tie จะสั่งผลิต500เพื่อหยังเพื่อบ่ให้มิเตอร์มันย้อนครับผมสำหรับตัวกันย้อน CT ผมคล้องไว้ในนี่ครับผมของก่อนเข้าครับผมก็คือก่อนเข้าในตัวตูเมน บางคนถามช่างก้องมาว่าเอาไปคล้องข้างล่างมันบ่ได้นะครับ <laughs> เพราะว่ามันต้องคล้องจากต้นทางใส่คำนี้สำหรับอุปกรณ์ตัวที่2ก็จะมีเบเกอร์ DC ครับผมเบเกอร์ DC เซิร์ชกันฟ้าผ่าแล้วก็เบเกอร์ AC ครับสำหรับ2ตัวนี้เป็นตัวเก่าของลูกค้าที่ลูกค้าเฮ็ดไปแล้วครับผมก็จะมี main ของตัวคัตเอาท์ครับผมตัว main แล้วก็ชุดนะครับตัว consumer ในบ้าน ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัว grid tie หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัวเฟสเดียวครับผม 3.3 กิโลวัตต์ตอนนี้ผลิตอยู่ 1.06 กิโลวัตต์นี่ครับประมาณนี้แหละ นี่สำหรับอุปกรณ์ราคาส่วนด้านนอก ด้านนอกก็บ่มีหยังครับก็แค่เก็บสายรายละเอียดออกไปแล้วก็ต่อกาวลงดินประมาณนี้อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวขอไล่สั้นๆแล้วกันครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันต่อมื้ออื่นเจอช่างก้องต่ออยู่บัดดูนะครับเป็นชุดสูบน้ำ4แผ่นครับผมสูบน้ำบาดาลเนาะเดี๋ยวกะให้เบิ่งสลับสับเปลี่ยนกันไปครับผมว่าจะเป็นชุด on grid off grid hybrid แล้วก็ชุดสูบน้ำครับผมเดี๋ยวจะเบื่อกันก่อนช่วงนี้ใช้คำว่าค่าไฟแพงครับผมกะผลิตไฟใส่เองจริงๆตรงนี้นะครับถามว่าเป็นคือตรงโจทย์ใช่ไหมครับคุณพี่เจ้าของเราเฮ็ดใช้คำว่าผลิตน้ำขายเนาะคือโรงน้ำนี่มันลั่นระบบช่วงตอนกลางวันนี่มีพวกปั๊มน้ำมีพวก submerse ลากา ตัวอย่างอีกนะพี่เขาเอิญตกเครื่องยังเกาะเครื่องกรองเนาะ มันเอิญเป็นภาษาอังกฤษว่าเนี่ยเนาะ <laughs> เป็นใช้คำว่าเครื่องกรองแล้วกันเนาะมี submerse
เครื่อง RO
เครื่อง RO คือเครื่องกรองแล้วก็ submerse
ซัมเมอร์ปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำ
ประมาณ5ตัว
ประมาณนี้ สำหรับตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยคุณพี่เราเห็ดน้ำขายนี่ครับก็คือจะตรงโจทย์เพราะว่าอย่างเพราะว่าเขาใส่ในส่วนตอนกลางวันหลักๆหนักครับโหลดคือตอนกลางวันมันหนักเนาะใส่คำว่า คือผมบอกแหละครับหนึ่งคือเป็นโรงน้ำสองเป็นร้านค้าร้านค้าที่มีพวกตู้เย็นตู้แช่ครับผมมันก็จะตรงโจทย์การขึ้นทุนจะขึ้นเร็วกว่าแต่สำหรับลูกค้าที่ว่าจ่ายค่าไฟเดือนละ400 500อย่างเงี้ยครับแล้วบ่ได้ใส่หยังคือเช้ามาออกไปเฮ็ดงานค่ำมาเขามานอนเปิดแอร์อันนี้จะบ่ตรงโจทย์เพราะว่าอ่ะสมมติว่าตอนนี้ตู้เย็นกินไฟอยู่200วัตต์อันนี้ก็สั่งผลิตแค่200วัตต์ครับเนี่ยลงไป 3,000 วัตต์มันมีประโยชน์ค่าไฟแทบจะบ่ลดเลยประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับคุณอุทัยครับผมขอบคุณครับสำหรับสติกเกอร์ช่างก้องอ่านชื่อผิดชื่อถูกขออภัยนะครับไปโอเคครับผมเดี๋ยวขออะไรสั้นๆละกันเดี๋ยวค่อยกดติดตามไว้มื้ออื่นค่อยเจอกับช่างก้องต่อเนาะอยู่บ้านดูตำบลบ้านขาวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนจบไลฟ์ขอฝากเบอร์โทรนั่นละกันครับผมแล้วก็พิกัดร้านเนาะพิกัดร้านบ้านเทื่อมตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับออกจากตัวอุดรมา32กิโลห่างจากตัวอำเภอบ้านผือ23กิโลบ่ได้อยู่ในตัวอำเภอบ้านผือละกะบ่ได้อยู่ในตัวอำเภอเมืองนะครับแฟนเพจถ้าจะมาหาช่างก้องรบกวนโทรมาถามเส้นทางก่อนหรือจะปักหมุดไว้อยู่ครับมาตาม GPS ก็ได้พิมพ์ บริษัทก้องโซล่าเซลล์อุดรครับผมให้ GPS พามาก็ได้เพราะว่า มีแฟนเพจบางท่านเข้าไปฮอดตัวอุดรแล้วค่อยโทรหาช่างก้องครับผมต้องเสียเวลากลับรถออกมาอีก30กิโลหรือว่าแฟนเพจบางท่านไปฮอดตัวอำเภอบ้านผือเราค่อยโทรหาจะต้องย้อนขึ้นมาหาช่างก้องอีก23กิโลครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะโทรหาหรือว่าปักมาตาม GPS ก็ได้ครับผมสำหรับเบอร์โทรบริษัทก้องโซล่าเซลล์อุดรครับผม0868578732ครับผมอาจจะเว้าเร็วแดสามารถแคปหน้าจอได้อะตอนนี้เวลากาเที่ยง40นาทีเดี๋ยวขออนุญาตพาทีมงานรับประทานอาหารเที่ยงครับผมแล้วก็เตรียมของไปหน้างานมื้ออื่นต่อเดี๋ยวมื้ออื่นค่อยเจอกันต่อเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนจบไลฟ์ครับผมให้เบิ่งท้องฟ้าอีกรอบนะครับพี่ครับดวงอาทิตย์ ปิดสนิทครับวันนี้แต่ว่ากับบ่ใช่ปัญหายังสามารถผลิตไฟได้อยู่ 1K เนาะจาก 3.3 เราผลิตได้แค่ K เดียวเพราะว่ามันบ่มีแสงแดดเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวจังไดกดติดตามช่างก้องไว้แล้วกันเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันต่อกับชุดสูบน้ำบาดาล4แผ่นที่บ้านดูตำบลบ้านขาวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผมกะ ขอบคุณแฟนเพจที่ร่วมกันจนจบไลฟ์แล้วกันครับผมฝากกดแชร์กดไลค์ให้เป็นกำลังใจทางเพจนั่นละกันครับผมสำหรับวันนี้ทีมงานก้องโซล่าเซลล์อุดรสวัสดีครับ